วันๆเนี่ยหาแต่ของเล่น วิ่งหาแต่ของเล่นฮะเคยคิดจะทำงานบ้างไหมเคยอยากจะทำตัวเป็นประโยชน์บ้างหรือเปล่า
No
ฮะ
No
อยากจะไปซื้ออะไรก็ไป คิดว่ามีตังค์เยอะแยะนักเหรอ
คืออะไร
ฮะ เอาตังค์ใครซื้อ
รถแป๊บนึง
เอาอะไรรอแป๊บเอาอะไร
คืออะไร
ไหน
ฮะ
มาดูสิ คือกระเป๋านักเรียน
เดี๋ยวก็ไปโรงเรียน
เดี๋ยวไปโรงเรียนก็ต้องมีกระเป๋านักเรียน
คืออะไร
อยากได้นู่นอยากได้นี่ มีบ้างไหมจะทำตัวให้เป็นประโยชน์อ่ะหืมดูสิ เดินไปตั้งไกลจะมาให้ยายอุ้มแถมมาลากยายอีก อ่ะขอบ่นหน่อยทำเป็นปล่อยมือเดินเองหึมีอะไรจะพูดไหม
รอด
มีอะไรจะพูดไหม
รอด
จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อให้นักหนา
รอด
ฮะ
รอด
เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
รอด
เอาตังค์อะไรมาซื้อ
รอด
ฮะ ยายมีตังค์ไหมถามสิ
ยายไม่ได้
ยายมีไหมตังค์อะ
ไม่ได้
ฮะ
ตังคน
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถจะไปซื้อที่
มาตั้งไกลหาอะไรนะ ของเล่นอย่างเดียว วิ่งก็ไม่รอใคร เดินกันขาลากหมดแล้ว ยังยังไม่หยุด
เหนื่อยอะดิหอบนะ
อืม เดินตั้งไกลไม่ได้อะไร ดูดูเดี๋ยวยายก็ล้ม เดี๋ยวยายก็ล้มนะ
นี่มันถนนนะ
วิ่งไม่ได้ ไปขึ้นรถเลย
หา
กูจะดูหนัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้บ่นอยู่เนี่ยตอนเดินว่าไม่ซื้อแล้วของเล่นมีตังค์ไหมเนี่ย แล้วได้อะไรมา เอามาดูซิ ได้อะไร ฮะ ใครซื้อให้
งากลัว
ใครซื้อ
กลัวซื้อ
ตังใคร
แต่กลัว
เอาตังกุ้นมาจากไหน ฮะบ่นอยู่แป๊บๆเมื่อกี้ว่าไม่ซื้อของเล่นน่ะ วันๆเดินหาอยู่แต่ของเล่นนี่แน่ใครซื้อให้
ยายซื้อให้
ใช่เหรอ เอาดีๆ ใครซื้อ
ยายซื้อ
รักยายยัง
ยายยายเอาต้น.